เข้ามากันหมดแล้ว ไปทำอะไรอยู่นู่นน่ะ ฮะ เขาพร้อมกันหมดแล้ว เราทำไมไม่พร้อม รถมาเห็นไหม อ้าว เสือ อ้าว ดำ อ่ะ ช้า เอา เก่ง อ่ะ ดำ หนูก่อน หนูมานี่ หนูมานี่ หนูมาแม่เท แม่เท แม่เทก่อน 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 แม่เทให้นะ หนูแกะไม่เป็น หนูเป็นเด็ก เดี๋ยวก่อน แม่แกะให้ แม่แกะให้ อ่ะ ไม่ต้องแย่ง ด่างไม่ต้องแย่ง ค่อยกิน ต้องแย่งน้อง ค่อยกิน ค่อยกิน ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวแม่ให้ใหม่ แม่ให้ใหม่ กินค่ะลูก กินค่ะ กินข้าวค่ะ เร็วๆ จับตัวออก จับทุกวันก็ไม่หมด ดีนะฝนมาบึ้มบึ้มบึ้ม มันไม่ตกเนี่ย วิ่งซุกกันอีก มากินลูกมา มา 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 ด่างกินหมดแล้วเนี่ย เร็ว รถมา ไป กินข้าวไปลูกไป เร็วๆ กิน ต้องไปหาแต่ด่างอะ เดี๋ยวมันกัดเอานะ เดี๋ยวรถมาลูก รถมา มาแม่เกามา มาแม่เกา เกาลูก มาแม่เกาลูก เกา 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 มาเกากัน มา มาเกากันลูก มา รถมานะ จะออกมาทำไมถนนเนี่ย โอ้ ไอ้ขาวเนี่ย นอนลง นอนลงแม่เกา นอนลงแม่เกา ด่างรถมาเห็นไหม อิ่มแล้วเหรอ ฮะ ด่างอิ่มแล้วเหรอ ไอ้ขาวมันไม่กินข้าวเยอะเลย นะขาว ขาวไม่กินข้าวเยอะเลย ข้าวน้อยจังเลย หืม ทำไมกินข้าวน้อยจัง แม่เกา แม่เกา นอนลงดิ แม่ก็จะมืดแล้วเนี่ย มืดตรงนี้ทุกที ช้ากับไอ้ขาวเนี่ย จะเอายาให้กินก็ยาแรงจังเลย กลัวรับไม่ไหวนะ ตัวน้อยเกินไปเนี่ย ยาพุ่งก็เอาไม่อยู่ ยาเม็ดแรงจัง แม่ไม่กล้าให้กิน ไอ้ด่างรถมาเห็นไหม ไปอยู่ข้างถนนทำไม ด่าง รถเยอะแยะออกมา นอนลงมา มานอนลง แม่เกาให้มา นอนลง เนี่ย แม่เกาให้ แม่เกาให้เนี่ย คอเนี่ยเยอะแยะเลย กัดหัวหางปุ้มหมด อ่ะ แม่ไปแล้ว แม่มืด แม่มืด ไปลูกไป ไม่กินมา ไม่กินข้าวเหรอ เขากินกันหมดแล้วนั่นน่ะ นั่น เสื้อเขามั่มมั่มหมดแล้ว เสื้อมั่มหมดแล้ว เอา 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 ขับมันทำไมล่ะ ขับไปเยี่ยงมันทำไมอ่ะ ห่วงข้าวมัน ให้มันกินมั่งลูก แบ่งกัน แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว ไปแล้ว แม่จะไปแล้ว แม่จะไปแล้ว ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย รถมันจะเบ๊ะเบ๊ะ พ้นมานี่แล้ว รถมันจะเบ๊ะ อ้าว แม่ ไอ้ด่าง อย่าตาม รถมา รถมา แน่ รถมาเห็นไหม รถมาเห็นไหม อย่าตาม ตามไม่ได้